กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะและยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่34สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าร่วมประชุมการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำคูคลองหนองบึงให้มีความสวยงามสะอาดณห้องประชุมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชชั้น 7 ศาลากลางวัดจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมรถประปาสนามเคลื่อนที่ทำการผลิตน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยมอบให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่ปฏิบัติภารกิจควบคุมและดับไฟป่าซึ่งเป็นสาเหตุหลักของฝุ่นละออง PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานณวนอุทยานน้ำตกตาดสายลุงตำบลป่าซางอำเภอเวียงเชียงรุ้งและเทศบาลตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเตรียมพันไม้เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในห้วงเทศกาล 2566 นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่พี่น้องได้เดินทางกลับบ้าน โดยตามโครงการจิตอาสากิ่งพันปันสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ